สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับผมหลาว วันนี้เณรอ๊อดมาแล้วหลาวพี่น้องเอ้ย วันนี้มาบ้านศรัทธาหลาว วันนี้ว่าด้วยแกงส้มพี่น้อง อยากแกงส้ม ร่างกายอยากแกงส้ม แกงส้มหน่อไม้ กับอะไร กับกุ้ง ไม่ต้องแหลงอะไรมากพี่น้อง เครื่องแกงใส่เลยครับ นี่เครื่องแกงเณรอ๊อด เหลืองอร่ามช้าง น่ากินพี่น้องเอ้ย เครื่องแกงนี่สั่งมาจากนคร สั่งมาจากใต้ครับ เครื่องแกงสั่งมาจากใต้ อันดับแรกก็ละลายเครื่องแกงก่อนพี่น้อง เครื่องแกงส้ม ว่าด้วยแกงส้มกุ้งกับหน่อไม้ดองวันนี้ครับ อันดับต่อไปนะครับ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองส่งมาจากนครนะครับ น่ากินพี่น้องเอ้ย หน่อไม้อ่อนๆ ไป ใส่หน่อไม้ลงไปเลยครับ เพื่อจะให้ส้มของหน่อไม้เนี่ยมันออกมา เครื่องปรุงนี่ผมยังไม่ใส่ทีครับ แป้งหวานน้ำตาลไม่ใส่ที ใส่หน่อไม้ก่อน กุ้งไว้ใส่หลังเพื่อน กำลังดีครับ กำลังดี ไม่น้อยเกิน ไม่มากเกิน ก็ไม่ได้เคยทีเดียว ลืมใส่เคยแล้ว ใจปืนได้ใส่ก่อนได้หลังทำได้เมื่อไหร่ กะปิหรือเคย เคยหรือกะปิ เครื่องปรุงอย่างอื่นก็มีนะ น้ำตาลเลยครับ ต้องใส่ ถ้าช้อนเล็กๆ ก็ต้องสามช้อนหนึ่ง เกลือนิดนึง ไม่ต้องเกลือ เกลือสักปลายช้อนหนึ่ง แลปริมาณนะครับ เครื่องปรุงไม่ตายตัวครับ แลวัตถุดิบกัน ต่อถึงแกงอะไรต่ออะไร ผงนัว ไม่ต้องมาก อันนี้พอ อันนี้น้ำแกง แป้งหวาน น้ำตาล เคย เกลือ อะไรผมใส่เรียบร้อยไปแล้ว เครื่องปรุงใส่ครบ แล้วก็ชิมแล้วพี่น้อง รสชาติหรอยแล้ว ไอ้ยา บางคนว่ายออีตายนี่เราแยกยอแกงตัวเอง เอา แต่มันหรอยจริง ผู้บอกว่าเพื่อนอะไร แต่หน่อไม้เป็นน่ากินจังเลย ได้เวลาใส่กุ้งพี่น้อง กุ้งใส่เวลา กุ้งนี่มันสุกง่ายพี่น้อง เราไม่ต้องแขบไส้ ใส่เลยยกเลยนี่ หนึ่งชามเติบๆ นั่นแหละ คือกุ้งตัวๆ สักสามช้อน ใส่ไปเลย เต้าๆ แน่นๆ พี่น้อง เล็กๆ ไม่ ใหญ่ๆ เอา ไอ้ยา ตัวเดียว มันได้สักตัวเลย มันได้เลยออกนี่พี่น้อง ตั้งแต่ ไม่บาป นะ กุ้งสดๆ แต่มันหรอยพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ๆ แล้ว เนื้อแดงๆ ตะแล ตะแล มันเรียมัน มันเว้ย มัน ไม่หรอยก็บอกว่าพรือเลย จัดไปหนึ่งถาเต้าๆ ตัวเติบๆ ตะแล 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 แกงส้มกุ้งวันนี้ พรุ่งนี้ทอดปลาเค็มสักจานกันตัวเดียว เพราะเราหมดประจมน้ำพอ ถ้าจมน้ำแกงแบบนี้ เราไปยุ่งมัน เดี๋ยวมันก็สุกออกมาเองไง เคี่ยวๆ หน่อยๆ ก็ได้ นี่ใส่กุ้งมาเลยพี่น้อง ตะแล น่ากินไหม นี่กุ้งตัวเดียวเลย ผมไม่เอาเปลือกที่หัวออกนะครับ ค่อยปอกกินเวลาแกงเสร็จนั้น เพราะว่าน้ำมันที่อยู่ในหัวมันอีออกเม็ด ผมไม่เอาหัวออก เนี่ย เห็นไหม นอนกุ้ง นอนตัวกู กู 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 ไปรู้ตัวแรง นี่ครับ แกงส้มกุ้งเณรอ๊อดวันนี้ ผมชิมแล้วหรอยแล้วครับ นี่สุกแล้วแหละ แกงไปสักเดียวก่อน ไม่ต้องแกงนานนะ แกงนานมันเหี่ยว มันไม่หรอย นี่ เห็นไหมครับ ตัวเดียว ถึงสักเดียวเสร็จรอบดาว เสร็จเรียบร้อยครับ มาครับ มาตัวตะแหล่ได้สักตัวละหรอยนึง นี่ครับ ตะแหล่ครับ เนี่ยแกงส้มกุ้งกับหน่อไม้ดองครับ แกงส้มกุ้งหน่อไม้ดอง วันนี้จัดไปหนึ่งถา พอเณรอ๊อดอยากกินหลายวันเลยพี่น้อง แต่ไม่มีเวลาทำ ตะแหล่ครับ เนี่ย ตัวเดียว นี่ครับ ถ้าว่าแกงเนี่ย เอาตัวเติบๆ แล้วแบบแกงพี่น้อง มันได้เนื้อได้หนังสักนิด พอได้กินนี่ นะ ยังได้แล้วแหละ กุ้งไม่ต้องแกงนาน แกงนานมันเหี่ยวเม็ด อ่ะ เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายทีนี้ ปิดแก๊สก่อน ขั้นตอนสุดท้ายก็ได้อะไรพี่น้อง นี่ ช่วมลงไปตาเม็ดนี้แหละ คว่ำเรียบร้อย น้ำส้มนาว โอ้ย หอมรุยๆ พี่น้องจ๋า ฮ่า น่ากิน นี่ เป็นไรเด้อ มา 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 FC เณรอ๊อดที่อยู่แก่ๆ อยู่ไม่ไกล มาแต่ครับ มาแต่คนต้วย ท่าเติมเปล่า วันนี้ท่าเติมเปล่า ว่าด้วยแกงส้มกุ้ง วันนี้แกงส้มกุ้ง นะ นี่ครับ ตะแหล่ จัดกุ้งวันนี้ สดๆ พี่น้อง ได้รสชาติพี่น้อง ได้ข้าวแกงไอ้วัตถุดิบที่มันมีคุณภาพ แล้วมันได้รสชาติ มันหรอยนี่ มันพอได้กิน ได้สักชิ้น ได้สักอันแล้วมันเต็มปากเต็มคำ นั่นเลยครับ บางคนว่าหัวไซไม่ออกอะ เพราะว่าถ้าปอกหัวออก น้ำมันที่หัวมันหลุดเม็ดพี่น้อง ถึงผมเอาหัวออกมัน เอาแต่เปลือก เอาแต่เปลือก แต่ตัวมันออก แล้วก็หัวเอาไว้ ค่อยแกะเวลากินนั่นอะไรนะ บองๆ แดงๆ <laughs> เอาครับ ผมขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้ครับ เสร็จเรียบร้อย พร้อมกิน พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานนะครับ FC เณรอ๊อด วันนี้เณรอ๊อดแกงส้มกุ้งกับต่อเช้า เณรอ๊อดที่ทำไรหลาว ก็คอยมาติดตามเลยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เณรอ๊อดกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขกันทุกๆ คนครับ หวัดดีครับผม หวัดดีครับ